เส้นทางโคตรเหลี่ยมวิถีผู้ฝึกเซียนตอนที่113
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่เก่าอาจจะพากย์แบบเร่อแรงบ้าง <laughs> ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ขอบคุณมากครับ
ในที่สุดข้าก็บรรลุแล้ว การจะขัดเกลาด้วยบรรพบุรุษมนุษย์เนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมากเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าหลังจากที่โดนหักไปซ้ำแล้วซ้ำอีกค่าโชคของเจียงหยางมันก็ไม่น่าจะเพียงพอให้ต้านทานการพ่นโชคของข้าได้แล้วละมั้ง ขอข้าคิดดูหน่อยนะว่าข้าจะสามารถรีดโชคเฮือกสุดท้ายของเจ้าออกมาได้ยังไงดี หืม นั่นมัน นี่ทุกคนมากันแล้วงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นการละครดีๆก็กำลังจะเริ่มอีกแล้วสินะ ท่านเซียนเบื้องบนขอรับข้างหน้านี้คือศาสวรรค์อี้ฮาวาภายในนั้นอันตรายเป็นอย่างยิ่งแต่เจียงหยางกลับบุกเข้าไปอย่างไม่ลังเลเลยขอรับ ชายคนนั้นมีพลังลึกลับมากแม้แต่พมุกแห่งเซียนหลุนกับเหล่าผู้อาวุโสยังไม่สามารถรอดได้ ดูเหมือนว่าข้าจะดูถูกความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษมนุษย์เกินไป ไม่คิดเลยว่าบรรพบุรุษมนุษย์จะสามารถยืมผลแห่งเต๋าจากการกลับชาติมาเกิดคราวก่อนได้อยู่อีก เทียนเทียนช้าหน่อยสิที่นี่มันอันตรายมากเลยนะ ท่านยายข้าต้องตามหาท่านอาจารย์ให้เจอข้าเชื่อว่าเขายังไม่ตายแน่ๆฮ่าก็ว่าอยู่ทำไมถึงไม่เห็นแม้แต่เงาของเทียนเทียนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เซียนหลุนเลยแม้แต่น้อย ที่แท้ท่านยายก็พามาที่แห่งนี้นี่เอง นี่คงจะมาตามหาท่านอาจารย์ของเจ้าอยู่ละสิ เทียนเทียนเจ้าจะต้องเรียนรู้ที่จะเสียใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงเอาไว้บ้างนะอาจารย์ของเจ้าไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้ว เสี่ยวหยาง ท่านพี่ ตามข่าวลือที่ข้าได้รับมาเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆไปแล้วที่นี่มีอสูรที่ดุร้ายอยู่มากมายคงจะถูกพวกมันกินหมดไม่เหลือซากแล้วล่ะแล้วทำไมเจ้าถึงยังพาตัวเองมาลำบากแบบนี้อีกแถมเจ้ายังลากท่านยายมาที่แห่งนี้ในที่ที่อันตรายแบบนี้อีกด้วย ที่นี่มันอันตรายมากเลยนะข้างนอกเองก็มีผู้หญิงบ้าบออยู่คนหนึ่งถ้าหากว่าเผลอไปเจอเข้าอาจจะถูกจับกินเลยก็เป็นแน่ นี่เชื่อฟังพี่เถอะนะรีบออกไปจากที่นี่เสีย หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะทั้งหมดมันเป็นเพราะท่าน เจ้ามันไม่ใช่พี่ชายของข้า เจ้ามันปีศาจร้ายที่ครอบงำร่างกายของพี่ข้าคืนพี่เจียงหยางมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ บ้าเอ้ยนางเสียการควบคุมไปแล้วเจ้าจะต้องยื้อนางเอาไว้ข้าจะไปเอาพลังของข้าคืนกลับมา ได้เลยข้าจะรอท่าน ตราบใดที่ข้าได้ขัดเกลาบัวเขียวนิพพานไม่ว่าเทียนเทียนหรือว่านางบ้านั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหา น้อยไอ้เจ้าโง่หัดดูตามาตาเรือซะบ้างซะสินี่คือผู้เป็นนายของเจ้านะเจ้ายังกล้าลงมืออีกงั้นเหรอ ข้า ไม่จริงหุ่นเชิดเทพเจ้าโบราณของข้าตอนนี้มันไม่ถูกขับเคลื่อนโดยข้าอีกต่อไปแล้ว ฟ้าร้องแบบนั้นลมหายใจที่ทรงพลังนั่นนี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นที่สระสวรรค์กันแน่ พลังแบบนี้มันไม่ได้เกิดจากเจียงหยางอะไรนั่นหรอกนะท่านเซียนขอรับพวกเราควรจะทำอย่างไรกันดี ช้าก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าไป พลังนี่มันไม่ใช่ของเจียงหยางแต่ว่าในโลกเทียนเฉินแห่งนี้มันมีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังขนาดนี้ด้วยงั้นเหรอ แม้แต่จิตวิญญาณของข้ายังสั่นสะท้านไปด้วย ออร่าลมหายใจแบบนี้ทำไมข้าถึงรู้สึกเหมือน เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ย่า นี่มันพลังอะไรกันสามารถทำลายอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เจียงหยางช่วยด้วยช่วยข้าด้วย เจ้าอี้ เอ๊ะทำไมออร่าลมหายใจของมือยักษ์นั่นมันถึงได้คุ้นเคยแบบนี้นักล่ะ สามารถสังหารผู้อาวุโสสูงสุดเยาแล้วกันนะขอรับเยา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  <laughs> ตอนนี้มือยักษ์ก็ค่อยๆหายเข้าไปในกลีบเมฆนะขอรับ ขอบคุณนะ ข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะเตรียมร่างกายเอาไว้แบบนี้ด้วย โชคดีนะที่จิตวิญญาณของเจ้านั้นที่จะได้รับบัวเขียวนิพพานมาได้ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว เฮ้ มาแล้วงั้นเหรอ ฮะ นี่เจ้า เจ้าทำไมถึง ทำไมถึงเป็นเจ้า เจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน และเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อ้าวอ้าวอ้าวทำไมถึงถามแบบนั้นกันล่ะ เจ้าให้ข้าเข้ามาเองไม่ใช่เหรอเจียงหยางอ๋อ ไม่สิไม่สิ บรรพบุรุษมนุษย์